สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง Project Easy นะครับผม คลิปนี้มาดูปัญหานะครับผมปัญหาที่คิดว่าทุกคนนะครับผมจะต้องเจออยู่แล้วเนาะสำหรับคนที่ปลูกเมลอนนะครับผมวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องต้นที่ติดไวรัสนะครับผมเนาะต้นที่ติดไวรัสเนี่ยถ้าเราปล่อยลูกไว้เนี่ย มันจะมีอาการไงนะครับผมเนาะเพราะว่า ต้นติดไวรัสเนี่ยเราก็จะ แนะนำให้ถอนต้นนั้นทิ้ง เพราะว่าไว้ลูกจากต้นที่เป็นไวรัสเนี่ยมันจะมีปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับผมสำหรับต้นนี้นะผมที่ผมจะเอาให้เพื่อนๆดูเป็นกรณีศึกษานะผมจะเป็นไวรัสจากเพี้ยไฟนะครับผมเนาะ ต้นนี้ก็เป็นเพี้ยไฟนะครับผมเนาะก็หลังผสมลูกไปนะครับผมเนาะผสมลูกไปได้สักแตกลายประมาณ10กว่าวันนะผมแล้วก็ต้นเริ่มติดไวรัสนะผมเนาะยอดเริ่มอั้นอะไรเงี้ยเนาะอาการก็แสดงออกทางใบไปนะครับผมเนาะลูกเนี่ยเพื่อนก็คงจะเห็นแล้วนะว่า ลายเป็นไงผมลายมันแตกแบบเนี้ยมันไม่สวยครับผมดูมันแตกมันไม่สม่ำเสมอมันแตก ขีดใหญ่อะไรเงี้ยเนาะมีตะปุ่มอะไรขึ้นเนี่ยคือมัน การทำงานของต้นอ่ะมันไม่ค่อยดีแบบต้นปกตินะผมมันก็จะมี side effect ไปหลาย ๆ แบบนะครับผมเนาะบางคนปลูกลูกก็อาจจะสวยผมแต่ระยะไป ลูกอาจจะไม่หวาน หรือว่าลูกอาจจะชอบแตกในระยะไป บางคนก็อาจจะปลูกแล้วได้ลายที่ปกติหวานปกติ หรือว่าบางคนอาจจะลายไม่สวยแบบผมเนี่ยแล้วก็ได้ลูกที่ไม่หวาน เดี๋ยวเรามาดูอาการต้นของเขานะผมอันนี้มันจะเป็นไวรัสในช่วงระยะที่หลังผสมไปแล้วนะครับผมมันเพื่อนๆดูยอด เดี๋ยวดูใกล้ๆอันนี้มันพยายามแตกยอดใหม่นะครับผมเพราะว่ายอดจริงผมตัดออกแล้วเพราะว่ามันอั้นนะผมอันนี้ผมเอาดึงออกมาละนะ เนี่ยยอดมันจะเริ่มอั้นอะไรประมาณเนี่ยเนาะช่วงปลายๆเนี่ยนี่ผมเอาลงมาจากค้างนะมันที่จริงมันสูงครับผมแล้วก็ มันอั้นช่วงเนี้ยช่วงข้อเนี่ยผมก็เลยตัดออกเลยผม ตัดตั้งแต่ใบที่มีเห็นอาการมีไวรัสนะผมแล้วก็ตัดจนเหลือใบที่ไม่เป็นไวรัสผมแล้วก็มันจะพยายามแตกยอดใหม่ที่เป็น ยอดอ่อนนะผมเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย อาการเป็นไวรัสแน่นอนนะผมเนี่ยอันนี้ใครที่เคยปลูกก็จะรู้นะว่า ต้นที่เป็นไวรัสเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยชัดเจนนะผมไวรัสจาก เพี้ยไฟนะผมคือถ้ามันแตกพยายามแตกยอดใหม่เนี่ย มันจะไม่มียอดที่ดีเลยครับผมแล้วมันจะเป็นยอดที่ไม่ดีทั้งหมดเลยนะที่ออกมาแบบเนี้ย มันจะอั้นครับผมแต่ต้นนี้ก็ โคตรไม่สมบูรณ์เลยครับผมเนี่ย มีหนอนด้วยนะเนี่ยขี้หนอนเต็มเลย นะดูที่มันจะพยายามแตกออกมา เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม อาการไวรัส ทั้งนั้นเลยนะครับผมเนี่ย ส่วนอาการของลำต้นก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะครับผมเนี่ย นี่ที่ผมเจอนะครับผมเนาะ เนี่ย แตกขึ้นไปเลยครับผมเนาะยาวแล้วผม ข้างล่างก็เป็นนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้แต่ไม่ได้แตกแบบในลักษณะต้นแตกเข้าไปลึกนะครับผมลึกเข้ากลางต้นไม่ใช่ครับผมอันนี้เป็นแตกเฉพาะผิวเฉยๆผมเนาะก็ เนี่ยผมเนาะก็เป็นปัญหา ลูกเป็นไวรัสต้นเป็นไวรัสของผมนะผมก็จะมีอาการประมาณนี้ครับแต่ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามว่าเฮ้ยมันเป็นไวรัสแล้วน่ะ ยังไงมันก็ไม่อร่อยหรือเปล่าลูกติดไวรัสมันก็ไม่เสมอไปผมแต่ถ้าต้นเรายังใบเขียวใบสมบูรณ์ คือใบที่เหลือในต้นเนี่ยมันยังเขียวดีครับผมก็สามารถไว้ได้นะผมเนาะมันจะยังรสชาติ ยังจะดีระดับหนึ่งอยู่เนาะแต่อาจจะไม่ได้ดีเท่าต้นที่ปกตินะครับผมสมมติว่าถ้าต้นที่ปกตินะมีใบเท่าๆกันเนี่ย ต้นที่ติดไวรัสจะความหวานอาจจะ drop ลงนะครับผมไม่ได้หวานเท่ากันแต่ถ้าใบเราเขียวดีอะไรเงี้ยจะเลี้ยงไว้อะไรก็ได้นะครับผมเนาะก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมแต่ถ้าติดไวรัสแล้วใบเหลืองทั้ง stage สูงต่ำทั้งต้นเนี่ยโอ้โหออกเหลืองๆหมดอันนี้ก็แนะนำ ให้ตัดทิ้งดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่ายังไงก็ไม่อร่อยอยู่แล้วล่ะสำหรับต้นนี้ผมไม่ได้ใช้ไวลอยช่วยเลยนะผมสักครั้งเดียวนะแล้วก็ช่วงทำหวานก็ไม่ได้ใช้ดูบิกด้วยนะผมเนาะคืออันนี้จะปล่อยเลยปล่อยแล้วจะทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูผลเนี่ยผมเนาะว่าต้นเป็นไวรัสแล้วเราเลี้ยงไว้เนี่ยมันจะเป็นไงนะผมเนาะคือไม่มีตัวช่วยอย่างเช่นไวลอยแล้วก็ทำหวานก็ไม่ได้ใช้ดูบิกบูสต์พลังให้มันด้วยนะครับผมเนาะนี่ธรรมชาติเลยเนาะเป็นไวรัสแบบธรรมชาติไม่มีอะไรช่วยเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราตัดดูเนื้อกันนะครับผมเนาะก็ขออนุญาตตัดออกจากต้นนะผมตอนแรกว่าจะผ่าคาต้นนะผมเนาะก็แต่มันเป็นเชือก ห้อยเอาไว้ผมมันจะ ตัดลำบากครับผมมาโอเคเดี๋ยวเราลองผ่าลูกดูเลยผมเนาะอันนี้ก็ ไม่ได้เอาลูกอื่นมาสับนะผมลูกเนี่ยลูกจากต้นนี้เลยผมเนาะต้นมันก็ตัดมาจากเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูลายนะผมดูลายเทียบกันเลยนะผม เป็นลูกเดียวกันนะผมเดี๋ยวเราลองผ่ากันนะผมลูกก็โตอยู่นะผมน่าจะ2 โลได้อยู่ครับผมลูกนี้ เดี๋ยวลองผ่าดู โอ้โหแน่นเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวดูข้างในว่าจะ ปกติดีไหม ความหวานจะได้หรือเปล่านะครับผม <coughs> โอ้ฉ่ำครับผมมีน้ำไหลด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยวดู เนื้อกัน เนื้อโอเคอยู่ครับผม ดูนี่ สีเนื้อใช้ได้อยู่ ประมาณนี้ผมเดี๋ยว กลิ่นหอมครับผมกลิ่นหอมหอม ไม่ได้หอมมากผมไส้ในครับผม เดี๋ยวลอง ชิมกันนะผมว่า รสชาติจะเป็นไงนะผมเดี๋ยวขอลองเฉือนเนื้อก่อนครับ เปลือกมันดูหนาๆหน่อยเนาะ บางคนอาจจะ เลี้ยงต้นไวรัสไว้แล้วระยะไปอาจจะไม่หวานก็มีนะผม บางคนก็หวานปกติก็มีครับผม มันมีได้หลายแบบเนาะสำหรับ ผลลัพธ์ของมันนะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมันจะไม่ work กว่ามันจะ drop กว่า ลูกปกติแล้วครับผม เนื้อประมาณนี้เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ หวานระดับหนึ่ง สายพันธุ์นี้ ถ้าต้นปกติจะหวานกว่านี้แต่นี้ หวาน drop ไปนิดนึงครับผม กลิ่นก็ยังดีอยู่นะกลิ่นก็มาแต่อ่อน กลิ่นหอมมันอ่อนครับผมเนาะจริงๆแล้วน่าจะหอมกว่านี้นะครับ ลมแรงครับผมเสียงลมตี พลาสติกหลังคา หวานใช้ได้นะ ผมว่า เดี๋ยวเราลองวัด ความหวานดู หวานโอเคอยู่นะผมว่าน่าจะ12 13น่าจะถึงนะครับผม ก็ถือว่ากินอร่อยอยู่นะถ้าคน ไม่ชอบหวานมากเนี่ยก็กินได้ครับผมถือว่าอร่อยใช้ได้ครับผม บีบกันสดๆหน้างานนะครับผม เนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆส่องเลยนะครับ มาลุ้นด้วยกันนี่แหละ เท่าไหร่ครับ10เท่าไหร่13 บิกครับผมเนาะถือว่าใช้ได้อยู่นะ เรื่องความหวาน แต่ปกติแล้วสายพันธุ์เนี่ยมันจะหวาน14 15ขึ้นนะผมแต่นี่ต้นเป็นไวรัสเนาะ คือต้นเป็นไวรัสเนี่ยกระบวนการทำงานของมันของต้นของใบอะไรพวกเนี้ย มันจะ drop ลงแล้วอ่ะเนาะมันก็จะ ถามว่าหวานไหมมันก็หวานอยู่แต่ความหวานมัน drop ลงครับผมเนาะแล้วก็คุณภาพ เนื้อสำหรับผมแล้วผมก็ถือว่ามันใช้ได้นะไม่ถือว่าน่าเกลียดนะผมเนาะ แล้วก็ แต่ลวดลายเนี่ย สอบตกครับผมแบบนี้แบบ ถ้าเราเป็นลูกค้าเราก็ไม่อยากซื้อเนาะแบบลายแบบเนี้ยเราก็ มันไม่สวยครับผมเนื้อมันอาจจะได้อยู่ความหวานก็ ถือว่ากระล่อมกระแล่มไปได้อยู่ผม13นี่คนที่ไม่ชอบหวานมากก็กินถือว่าอร่อยนะผมแต่คนที่ชอบหวานมากๆก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันจืดไปสักนิดนึงนะครับผมเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันเอานะผมว่า ถ้าต้นของเราติดไวรัสแล้วเนี่ยแล้วเราจะยังอยากไว้ลูกที่ต้นจากต้นที่ติดไวรัสหรือเปล่าเนาะถ้าเรายอมรับกับผลลัพธ์ที่มันออกมาได้ ประมาณเนี้ยเนาะก็ ถามว่าเอากินเองอ่ะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมเรากินได้กินอร่อยอยู่นะแต่ถ้าเราเอาไปขายเนี่ยอย่างแรกเนี่ยลูกค้าเห็นเนี่ยลวดลายมันอ่ะมันไม่สวยครับผมแต่บางคนปลูกก็อาจจะสวยอยู่นะถ้าติดไวรัสแบบช้าๆนะคือติดหลังผสมไปหลายๆวันแล้วอ่ะแล้วเพิ่งมาติดไวรัสนี่ก็ยังโอเคนะผม แต่ <coughs> ถ้าติดไวรัสตั้งแต่แบบหลังผสมไปเลยเงี้ยหรือว่าก่อนผสมนี่ไม่แนะนำให้เอาไว้นะผมเนาะลูกจะไม่ค่อยดีมากแต่ว่าเราผสมไปแล้วลูกขยายได้ระดับหนึ่งแล้วเพิ่งไปติดไวรัสอ่ะอันนั้นผมเชียร์ให้เอาไว้อยู่นะผมเนาะเพราะว่า ผลผลิตอ่ะมันยังอาจจะยังได้คุณภาพอยู่นะผมอันนี้ติดไวรัสช่วงเริ่มแตกลายผมเนาะผมก็ยังลากมาผมไม่ได้ใช้ไวลอยหรือว่าดูบิกช่วยเลยนะผมเนาะก็ได้ผลลัพธ์ออกมาประมาณนี้เนาะขนาดติด ไวรัสช้านะก็ยังมี ผลอะไรเนี่ยประมาณนี้นะผมแต่การเลี้ยงต้นที่มีไวรัสไว้ในแปลงของเรานะก็จะมีผลเสี่ยงนะผม ผลลัพธ์ของมันก็คือ <laughs> ต้นมีเชื้อไวรัสหรือว่าเราในแปลงเรามีแมลงอะไรเนี่ยเนาะมันไปกัดต้นไวรัสแล้วไปกัดต่อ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 เนี่ยมันก็จะติดไวรัสง่ายขึ้นนะเนาะแต่บางคนก็ ไม่อยากเลี้ยงต้นไวรัสให้แบบให้รำคาญใจเนาะเวลาเห็นต้นมีไวรัสเนี่ยมันรู้สึกแบบ มันเสียวๆเนาะมันกลัวจะลามไปติดต้นอื่นก็ถอนออกได้นะผมเนาะถ้าคนที่แบบ แพนิคหรือว่าชอบกังวลอะไรเงี้ยเนาะว่าเฮ้ยต้นเราจะติดไวรัสต่อไปก็ถอนออกก็ดีกว่าครับผมเนาะจะได้สบายใจนะผมเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะผมเนาะก็เป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปที่ ผมก็อยากทำมานานแล้วเหมือนกันเนาะพอดีมันไม่ได้มี ต้นเป็นไวรัสให้เพื่อนๆถ่ายให้ดูนะผมเนาะก็ รอบนี้ก็ลองดูครับผมเนาะว่า พอดีต้นนี้เป็นไวรัสผมก็ไม่ฉีดไวรอยเพื่อรักษาเลยแหละเนาะก็เพื่อจะได้เอามาให้เพื่อนๆดูผลลัพธ์ของมันนะว่าเป็นแบบนี้นะครับเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม โอเคขอบคุณครับ